เราจะอ่า
แข่งทั้ง อ่าตอนนี้นะคะท่านสจผู้แทนอ่าใจ
อ่า บารับ
ชาวตำบลโคกสลุงแล้วก็
ใช่นะ
ละคน
ตำบล
นะครับซึ่งเราจะเชิญมาทั้งหมดคงไม่ไหว นะครับฉะนั้นก็จะเป็นเชิญตัวแทนนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็
ท่านอบตสมชายเจริญสลุงสลุงนะคะแล้วก็ตามด้วยท่านที่เจ็ดนะคะแล้วก็ตามด้วยท่านอบตลัดดาวันมิ่งผู้ช่วยแอมนะคะผู้ช่วยหมู่ที่สี่ ก็ร่วมด้วยงานไทยเบิ้ลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงหมู่ที่สองนะคะคุณสิทธิชัยพฤกษ์สลุงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะกำลังใจให้กับผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุของตำบลโคกสลุง ค่ะวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ไทยเบิ้ลของชาวตำบลโคกสลุงนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันติดวงสลุงนะคะท่านก็เดินทางมาแต่เช้ามาให้กำลังใจได้ร่วมในการรดน้ำขอพรนะคะอันเป็นสิริมงคลค่ะ
เดี๋ยวน้ำวงเลยนะ เดี๋ยวเรียกให้เป็นสส ได้รูปกันปะ
ที่ท่านเสียสละเวลานะคะเป็นตัวแทนของผู้สูงอายุทั้ง